สวัสดีค่ะ ทายสิคะวันนี้เปิ้ลมาอยู่ที่ไหนเอ่ย วันนี้นะคะเปิ้ลพามาขายบ้านนะคะ บ้านที่อยู่กับวิวท้องทุ่งนาแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ตามคำเรียกร้องที่พี่ๆสอบถามกันเข้ามาว่ามีบ้านหลังย่อมๆราคาย่อมเยาบ้างไหมนี่นะคะ เปิ้ลพามาแล้วนะ เดี๋ยวดูนะคะ แทนแทนแทน เป็นยังไงล่ะคะ สวยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะนำเสนอบ้านไม้หนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านไม้สองชั้นนะ มีพื้นที่ใช้สอยหน้าบ้านเยอะแยะเลยค่ะ เอาไว้ทำสวนทำปลูกต้นไม้แล้วก็มีพื้นที่นั่งพักผ่อนนะคะ ยามเหนื่อยล้าจากการทำงานมานะคะ มานั่งดูต้นไม้ดูดอกไม้ดูวิวทิวทัศน์รอบๆบ้านทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ เป็นวิวท้องทุ่งนามีวิวภูเขาด้วยนะ เดี๋ยวไปรับฟังน้องตาลพูดกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะเสริมช่วงท้ายๆนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับน้องตาลนะคะ กับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะวันนี้น้องตาลพามาดูบ้านนะคะทำไมล่ะตากล้อง
เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
พามาดูบ้านเป็นบ้านไม้นะคะ บ้านไม้ทรงไทยนะคะ ก็ใครชอบแนวนี้แบบคล้ายๆบ้านสวน ก็โอเคนะคะ หลังนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูรอบๆบ้านนะคะ
เมื่อเรามองนะคะ มองหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ตรงมองเข้าไปที่ตัวบ้านนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจัดสวนหย่อมได้สวยนะคะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะมีเนื้อที่ 101 ตารางวานะคะ ขายที่ราคา 2,500,000 บาทนะคะ วันนี้เปิ้ลมานี่ฝนตกนะคะ มาช่วงบ่ายก็บรรยากาศก็จะเป็นร่มรื่นร่มรื่นหน่อยนะคะ อากาศดีๆ มีน้ำฝนแฉะๆหน้าบ้านนิดหน่อยนะคะ ก็บรรยากาศดีๆนะคะ น้ำไม่ท่วม แล้วก็มีวิวท้องทุ่งนาให้ดูด้วย พอเราเหนื่อยล้านะคะ เราก็ต้องการการพักผ่อนที่ผ่อนคลายใช่ไหมล่ะคะ ก็ตรงนี้แหละค่ะนำเสนอนะคะ ตรงนี้นะคะรายละเอียดของบ้านเดี๋ยวเปิ้ลแจ้งหน่อยนะคะ คืออยู่ตำบลสะพานไกลนะคะ แล้วก็อยู่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวไปเดินชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะ วันนี้เปิ้ลเข้าไปถ่ายที่บ้านในตัวบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่เจ้าของบ้านอยู่ที่กรุงเทพก็ประสานงานกันมาว่าให้เปิ้ลมาถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูก่อนนะ สภาพบ้านก็เป็นบ้านใหม่เอี่ยมกิ๊บเลยค่ะ บ้านเลขที่ที่เปิ้ลเห็นคร่าวๆก็ 23 หมู่ 3 นะคะ ตำบลสะพานไกล อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับแมคโครนะคะ เข้าตรงเส้นเพชรเกษมตรงช่วงแมคโครก็ได้นะคะ 3 กิโลเมตรนะคะ เข้ามาจากเพชรเกษมนะ หรือโรบินสันก็ได้นะคะ ก็วิ่งได้หลายเส้นทางนะคะ เข้ามาที่ตัวบ้านเนี้ยบ้านก็จะมีรายละเอียดนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็มี 1 ห้องโถงด้วยนะคะ ใกล้กับตัวเมืองเพชรบุรีเลยค่ะอำเภอบ้านลาดกับอำเภอเมืองเพชรบุรีเป็นอำเภอที่อยู่ติดกันนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ เข้าออกกรุงเทพได้สะดวก แล้วก็ใช้เวลา ไวนะคะไม่นานนะ แล้วบ้านนะคะเป็นบ้านไม้ทรงประยุกต์นะคะแล้ว ที่ขายนี่เพราะว่าพี่แกอยู่ที่กรุงเทพนะคะแกอยู่ไกลนะทีแรกนะคะตั้งใจว่าจะสร้างไว้เพื่อที่จะเอาไว้พักผ่อน คลายเครียดนะคะเวลาทำงานมาเหนื่อยๆก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มาพักที่นี่นะคะทีนี้ตอนนี้ด้วยหน้าที่การงานเยอะขึ้นนะคะก็เลย ประกาศขายดีกว่าให้กับ คนที่เขาอยากได้บ้านที่ มีเนื้อที่ที่พอเหมาะนะคะแล้วก็ได้มีสวนหย่อมหน้าบ้านด้วยแล้วก็ชอบบ้านทรงนี้สไตล์นี้นะคะสไตล์บ้านสวน feel แบบบ้านสวนเลยค่ะ ภาพอาจจะ ครึ้มๆหน่อยนะคะเพราะว่าฝนตกแล้วก็บ้านสวยมากนะคะเปิ้ลดูจากภายนอกนี่รู้สึกว่าโอ้โฮสวยมากๆเลยค่ะ น้องตาลเดินสำรวจอยู่นะคะเพราะว่าเข้าไปไม่ได้แต่แกติดกล้องนะคะกล้องวงจรปิดแกก็เห็นกับเปิ้ลนะคะก็ทักทาย say hi กันนะคะ ทักทายสวัสดีแกนะ นี่นะคะแกก็ติดป้ายบ้านเลขที่ไว้นะคะ23หมู่3ด้านล่างนะคะแกเสริมเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะมีทีวีด้วยนะคะชั้นล่างนี้เปิ้ลลองเอาหน้าส่องไปที่กระจกอะค่ะก็จะเห็นนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยแล้วก็มีห้องครัวอยู่ชั้นล่างนะคะ มีเตาปิ้งย่างด้วยเนี่ย สงสัยจะมาปิกนิกนะคะ ขออภัยนะคะเข้าไปดูภายในไปถ่ายทำให้ในตัวบ้านไม่ได้พอดีว่าแกประสานกับคนที่ดูแลบ้านแต่คนดูแลบ้านไม่สะดวกมาเปิดให้อีกอะค่ะก็เลยเอาเท่าที่คร่าวๆก่อนนะคะถ้าอยากดูภายในเดี๋ยว add ไลน์เปิ้ลมานะคะที่เบอร์โทร 0839195488 เนี่ย add มาเดี๋ยวเปิ้ลส่งภาพภายในให้ดูนะคะ หรือว่าต้องการที่จะมาชมบ้านจริงๆเลยก็นัดวันล่วงหน้าก่อนนะเพราะว่าส่วนมาก เจ้าของบ้านอยู่ที่กรุงเทพทั้งนั้นเลยค่ะต้องนัดกันล่วงหน้าแล้วก็มาเปิดบ้านนะคะตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ บริเวณรอบตัวบ้านก็ รู้สึกว่า มัน สบายๆชิลๆนะคะไม่อึดอัดนะแล้วก็มีเพื่อนบ้านข้างๆนะคะซ้ายขวานี่มีเพื่อนบ้านอยู่นะ ด้านหน้าก็เป็นวิวท้องทุ่งนามีถนนหน้าบ้านนะคะด้านหลังบ้านก็เป็นวิวท้องทุ่งนา สวยสไตล์ คนที่ชอบบ้านไม้ค่ะ ต้องมาดูละ พลาดไม่ได้นะคะ หลังนี้แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเมืองเพชรบุรีด้วย การเดินทางการหาของกินก็ง่ายนะคะ อยู่ใกล้กับห้างดังๆก็บิ๊กซีนะคะ แมคโคร โรบินสันนะคะ ห้างดังๆพวกนี้จะอยู่เส้นถนนเพชรเกษมทั้งหมดนะคะ ไปเที่ยวได้ ซื้ออาหารมาตุนได้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณของหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆนะคะ มีเพื่อนบ้านเยอะ อยากจะขึ้นไปชมข้างบนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแกมาเปิดให้ดูไม่ได้ก็ดูแค่นี้นะคะ ก็พยายามเดินถ่ายวนๆให้ดู เนื้อที่ย่อมๆนะคะ ตกแต่งสวยงาม มีต้นไม้หลากหลายนะคะ มีทั้งต้นลีลาวดี เปิ้ลมองว่าเหมือนจะเป็นพุดซ้อนนะคะ ไม่ใช่ดอกมะลินะคะ สีขาวๆนั่นน่ะ ต้นไทรเกาหลี น่าจะประมาณนั้นนะคะ ที่รั้วนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ หลังนี้สวยเนอะ ถ้าขุดบ่อหน้าบ้านเป็นสระอีกนิดหนึ่งนะ เลี้ยงปลานี่ โอ้โห ชิลเลย เหมาะเลย บ้านสวนชัดๆเลยค่ะ บริเวณข้างบ้านนะคะ บ้านเพื่อนบ้านที่เราเห็นนะคะ สีฟ้านั่นน่ะ มีคนอยู่นะคะ เปิ้ลเห็นอยู่ มีคนที่เขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็บ้านหลังสีชมพูก็มีคนอยู่นะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ เป็นท้องทุ่งนาแล้วก็มีถนนเข้ามาเนี่ย มีบ้านเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางของถนนเลยนะคะ ราคา 2,500,000 บาทนะ พี่ๆท่านใดต้องการที่จะมีบ้านอยู่ใกล้ๆตัวเมืองนะคะ ลองมาดูเนอะ มาดูก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะ แล้วก็เสริมอะไรในสิ่งที่เราต้องการนะคะ จริงๆบ้านหลังนี้ก็เปิ้ลมองว่ามันเติมเต็มแล้วนะคะ มีทุกอย่างแล้วอะ แล้วก็ไม่เปลี่ยวด้วย มีเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ตลอดนะคะ แล้วสมัยนี้ก็ ถ้าเราเป็นห่วงบ้านก็ติดกล้องวงจรปิดแบบพี่เขาเนี่ยค่ะ มันมี กล้องวงจรปิด คอยมองนะคะ ว่าใครจะเข้าบ้านไหมอะไรไหม มีหมดนะคะ สมัยนี้มันทันสมัยนะคะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มีบ้านเพื่อนบ้านอยู่นะคะ เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็มีวิวต้นตาลให้ดูด้วย แล้วก็ท้องทุ่งนาภูเขา ภูเขาอยู่ด้านซ้ายมือของกล้องนะคะ เคยมีพี่ๆนะคะ สอบถามเปิ้ลมาว่า มีบ้านที่อยู่ใกล้กับหมอปลาไหม หลังนี้อยู่ใกล้นะคะ <laughs> อยู่ใกล้กับบ้านหมอปลานะ สนใจมาดูกันนะคะ มาดู มาดู สำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ล่ำลาก่อนนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่เปิ้ลบอกแล้วมันตกหล่นนะคะ มีคำถามอะไรที่จะถามเปิ้ลก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่า add ID LINE เข้ามาสอบถามเปิ้ลได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ